สวัสดีครับเที่ยวมั่วทั่วไทยพามาพบกับความสนุก หลังเลิกงานณคลองโอ่งอ่าง เต้นสะบัด summer sale เลยวันนี้โอ้โห กับงาน Dewali ที่คลองโอ่งอ่างเพิ่งมาปีนี้เป็นปีแรก โอ้ขอบอกว่าสนุกมาก เต้นปุ๊บเหนื่อยปั๊บพักปุ๊บเต้นต่อ เหนื่อยปั๊บเต้นต่อ แล้วก็เต้นอีกโอ้มันสุดยอด ไปครับไปรับชมความสนุก กันได้เลยครับผม ในค่ำคืนนี้ครับ จัดไปใหญ่เสีย ขณะนี้เที่ยวมั่วก็อยู่ คลองโอ่งอ่างนะครับผมในเวลา 17:12 น.เลิกงานมาก็ตรงมานี่ดิ่งมานี่เลยครับ เพื่อที่จะมาดูงาน Dewali ดาวาลีและ Dewali ครับ โอเค
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวัน แผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้า ทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกครา ที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป
บรรยากาศยามเย็นนะแถวคลองโอ่งอ่างนะตอนนี้ก็อยู่แถว งาน Dewali นะ โอ้ยสวยงามมาก บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะเป็นเช่นนี้
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน แผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้าทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกครา ที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลาง
ครับเราพาเรามาเดินฝั่งนี้ก่อนครับ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะงาน Dewali เรามาปีแรกปีนี้ ปกติมีจัดทุกปีนะแต่วันปีนี้เพิ่งมาครับผม
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวัน วัน แผนที่ไว้แค่ ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน แผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้าทะเลภูเขาเมือง ที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ที่ไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ทางไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้า ปล่อยความเป็นคนสิ่งในธรรมชาติ หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็นคนสิ่งในธรรมชาติ ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็นคนสิ่งในธรรมชาติ หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็นคนสิ่งในธรรมชาติ แสงไฟสะท้อนในคืนนี้ หัวใจลอยลงไปตามเสียงเพลง เธอและฉันอยู่ในจังหวะเดิมเดิมใจเราชอบเต้นไปพร้อมๆยืนอยู่ในโลกที่หมุนวนจังหวะเต้นพาเราออกไป กลางฟลอร์มีเรื่องราวใหม่ๆเพลงนี้ดังไปทั่วใจเราเอง ชอบกันต่อยังไม่อยากหยุด ใจเชื่อมกันดีไม่ต้องกลัว พาเธอหมุนจนอยู่ใจกลาง คืนนี้เราเพียงเต้นไป เธอและฉันไม่มีใครก็พอ โลกทั้งใบอยู่เพียงในนี้ จังหวะในเพลงทำเรารู้สึก ใจเราชอบเต้นไปพร้อมกันฟรี ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้ง คืนนี้เป็นของเราเท่านั้น ทุกก้าวขยับตามจังหวะพาไป ปล่อยดวงใจให้เป็นอิสระ ชอบกันต่อยังไม่อยากหยุด ใจเชื่อกันดีไม่ต้องกลัว พาเธอมันจนอยู่ใจกลาง คืนนี้เราเพียงเต้นไป แสงไฟสะท้อนในคืนนี้ หัวใจลอยลงไปตามเสียงเพลง เธอและฉันอยู่ในจังหวะเดิมเดิมใจเราชอบเต้นไปพร้อมๆยืนอยู่ในโลกที่หมุนวนจังหวะเต้นพาเราออกไป ใครก็พอ กลางโลกที่เรื่องราวใหม่ๆเพลงนี้ดังไปทั่วใจเราเองเพลงทำเรารู้สึกชอบใจโดยยังไม่อยากหยุด ใจเชื่อไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้ง พาเธอหมุนจนอยู่ใจกลางเท่านั้นคืนนี้เราเที่ยวเพียงไป จังหวะพาไปปล่อยดวงใจให้เป็นเธอและฉันไม่มีใครก็พอโลกทั้งใบอยู่เพียงในนี้ จังหวะในเพลงทำเรารู้สึก ใจเราชอบเต้นไปพร้อมกันฟรี ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้ง คืนนี้เป็นของเราเท่านั้น ทุกก้าวขยับตามจังหวะพาไป ปล่อยดวงใจให้เป็นอิสระ ชอบเต้นต่อยังไม่อยากหยุด ใจเชื่อกันดีไม่ต้องกลัว หาเธอมันจะอยู่ใจกลาง คืนนี้เราเพียงเต้นไป
อันนี้คือเมนูอะไรครับพี่แว่น แนะนำคนที่จะมาเดินเที่ยวหน่อยครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
อันนี้ โรตี ใส่ทุกอย่างใส่ไข่ใส่มะเขือ ใส่พวกผัก
อ๋อเป็น
เป็น
โรตีรวมแบบว่า
โรตีของ อินเดียคนอินเดียทานนะครับผม
อ๋อครับผมอันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ราคา90 บาทครับผม
อ๋อไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ก็ดูแล้วน่ามารับประทานนะฮะ
ราคาจับต้องได้
อ๋อบรรยากาศภายในร้านก็โอเคนะครับ
ตามนี้ครับ
อันนี้ครับผมเดี๋ยวเราขอชิมดูนะพี่แว่นลองชิมดูสิ แหมรสชาติจะเป็นยังไงเผื่อ แล้วก็บอกผู้ชมทางบ้านเขาว่า รสชาติโอ้โหมีแฮม
มีแฮมไส้กรอก
เหมือนกับทำแบบมี
ผสมหลากหลาย
ครับ
หยิบยากนิดนึงนะ
รสชาติเป็นยังไงครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นุ่มลึก หอมหวานหรือยังไงพี่ครับ เฉาก๊วยเหมือนเฉาก๊วยเรื่องรสดีนะ
โรตีคล้ายๆกับ
อ่า
ผสมปนเปกันไป
อ๋อก็สั่งอะไรก็มีหลายหลายหลายแบบหลายเมนูให้เรา
มีกลิ่นมี
เลือกใส่ได้
ใช่ มีกลิ่นไข่มีกลิ่นไส้กรอกโรยมีกลิ่นเครื่องเทศนิดนึง
อ่า แต่จะไม่มีนมนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นโรตีแห้ง
ไม่มีเลยนมเหมือนโรตีทั่วไปนะ
อ่าโอเคครับ งั้นก็เชิญ มา
อร่อยนะ
เที่ยวมาชิมช
ลองมากินดู
มกันได้นะฮะ
ตลาดคลองโอ่งอ่างครับผม
บรรยากาศสวยงามมากตรงนี้